สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมวันที่ทนายเช่นเคยสำหรับวันนี้อยู่เกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็ค ล่า เจดอนซานโชนะ เป็นแพ็คบ็อกดอร์ลีเจนด์เวอร์ไวครับครับ ก็แต่ก่อนจะไปเริ่มเปิดแพ็คนะ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากช่องวันที่ทนายด้วยนะครับ โดยผมมี สิทธิ์เปิดฟรีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะ ผมก็จะเปิดไปจนกว่าจะได้เจดอนซานโชครับ มาเรามาเริ่มเปิดกันเลย อ๋อ ก่อนจะมาเปิดตรงนี้เดี๋ยว เรามาสุ่มตำนานบาเยิร์นที่เขาให้ฟรีกันหน่อยดีกว่า เนี่ยฮะมีอยู่ห้าคนครับ มาดูว่าเราจะได้ใครไปกันเลย สีทองครับตำนาน ออกมา บอลทอง บิซาลาซูครับ ก็โอเค มาเราสุ่มแพ็คตำนานกัน เป้าหมายคือเจดอนซานโชครับ กับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ครั้งแรกไม่ได้ตำนานครับ ออกที่อิตาลีข้ามเลยครับ ได้บอลทองสองตัว โอเค ครั้งที่สองครับของการเปิดฟรีไปเลย ไม่ใช่ตำนาน อิตาลีอีกแล้วครับ ยังไม่ได้ ครั้งที่สามของการเปิดฟรี ไปที่อิตาลีอีกแล้ว ได้เชสนี่ครับ โอเค ครั้งที่สี่ครับ ไปที่ไหน ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลฮะ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับผม เปิดไปครับครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว มาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เป็นโจโกเมสนะ ไปต่อครับ ยังไม่ออกครับผม แต่ว่ายังมาพรีเมียร์ลีกต่อเนื่อง ฟานเดอเบก มีแล้วครับ ดอนนี่ ฟานเดอเบก โอเคครับ เปิดไปครับ รัวๆ ตำนานยังไม่ออกนะ ไปที่สเปนครับคราวนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นวันปีใหม่นะ โอเค เดี๋ยวไปดูหน่อยซิเหลือใครบ้าง นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ ไปกันต่อ โอเคครับ ตำนานตัวแรกมาแล้วครับ จะเป็นใคร โอลิเวอร์คาร์นครับผม โอ้โห เซฟมาเลยครับ พ่วงมาด้วยเจมี่วาร์ดี้ครับผม มา สามครั้งสุดท้ายของการเปิดฟรีครับ ปั๊บ ไปที่พรีเมียร์ลีก ใครครับเนี่ย ดูก่อน ชีวอลคอตหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ สองครั้งสุดท้ายของการเปิดฟรี ไม่มาครับตำนาน แต่ว่ายังมาที่พรีเมียร์ลีกต่อเนื่อง ฟึบ เบอร์ห้า ชุดขาว ห้อยเบียร์ครับ หรือห้อยเบียร์ ห้อยเบิร์กก็ได้ครับ อ่านได้เหมือนกันนะ มาต่อครับ ปึ๊บ ไม่ได้ เรามาที่อิตาลีข้ามเลยครับ โอเค เดี๋ยวผม จะไปขายนักเตะก่อนนะ ที่เราเพิ่งเปิดได้เมื่อกี้นะครับ จะไปขายทิ้งนะ โอเคครับ มาเปิดกันต่อครับ สองหมื่นห้า พัน จี พี ไปครับ ไปที่ลีกบราซิลกดข้ามเลยครับ เปิดต่อฮะเหลือนักเตะอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด มาแล้วครับ ตำนานตัวที่สอง เขาคือ อ๋อ กาเบรียลมาติสตูต้า โอเค ไปต่อครับ ไม้ครับ ไปที่สเปนกดข้ามครับ โอเค ไปครับ ไม้ครับ ที่อิตาลี ไม่มีนักเตะบอลดำแล้วครับเมื่อกี้ โอเค ไปต่อ ไม่ครับ ไปที่โปรตุเกส โอ้ บอลเงินเริ่มออกรัวๆแล้วครับ มาครับ ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง พรีเมียร์ลีก สิบหกโรดี้ครับ โอเค แต่ว่า ยังไม่ใช่นักเตะที่เราต้องการ มาต่อฮะ โอ้โห ตำนานครับ แต่ก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักที่เราต้องการเท่าไหร่นะ พวกตำนาน ดับ ผิวสีมาเลยครับ โซแคมเบลมีแล้ว มีแล้วครับ โซแคมเบล อาจจะ ขายทิ้งนะ เปิดมาเมื่อกี้ พูดเหมือนดูบอลแล้วเมื่อกี้ เปิดมาเมื่อกี้ ใครครับ อ้าว ฟรีเอเจนต์ ใครเอ่ย ซัมเมอร์ ก็โอเค เปิดต่อฮะ ไปที่พรีเมียร์ลีก มัด ดาวิดเดเกอา เดอะแบกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไปต่อครับ ไม่ครับ มาที่พรีเมียร์ลีกต่อเนื่องครับ เบอร์ห้าใครครับ ลุยส์ดังเหรอ ไปต่อครับ มาที่พรีเมียร์ลีกสามครั้งติดแล้วครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ด ลูคัสมูล่า ของสเปอร์ครับ โอเค ต่อกันครับ ตำนานมาแล้วครับ ฟึบ บอลทองเท้าขวา ไข่ หน้าไม่คุ้นเลยครับ อ๋อ โรซิกี้ ไปต่อครับ ตำนานมาสองครั้งติดแล้วครับ วับ ผู้รักษาประตู เชกิเวน โอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เหลือตำนาน เยอะไหมครับ ก็เหลือเยอะนะ แต่ซานโชยังไม่ออกครับผม งั้นไปกันต่อครับ ไม่ครับ ไปที่อิตาลีกดข้ามเลยครับ เหลือนักเตะอยู่สองร้อยยี่สิบสองคนครับ ไปครับ ยังไม่ได้ครับ แต่ว่าไปพรีเมียร์ลีกหลายครั้งมากเลยแต่ว่าไม่ใช่ซานโชครับ ไม่ครับ ครั้งนี้จะไปที่ไหน อิตาลีครับ กดข้ามเลย โอเค เดี๋ยวเอาไว้เหลือสัก สองร้อยคน ผมจะไปขายนักเตะนะครับ มาละ ไม่ครับ อิตาลี ไม่มีครับ โอเค มากันต่อครับ ตำนานมาแล้วครับ นี่น่าจะเป็นตัวที่สี่หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น โอ้ใครกัน อ๋อ ร็อบบี้คีนครับ โอเคฮะเหลือสองร้อยเจ็ดตัวครับ ไม่ครับ มาที่ทีมลีกอังกฤษ เบอร์สิบแรดฟอร์ด อืม ก็ไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะโอ้แต่ก็ได้ตำนานมาด้วยครับ ก็โอเคครับ อ่า ไปที่อิตาลีครับ กดข้ามนะครับ โอเค ครั้งสุดท้ายก่อนไปขายนักเตะนะ มาที่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาคือ โกลินี่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปขายนักเตะก่อนนะ มาเปิดกันต่อครับ เหลือนักเตะไม่ถึงสองร้อยคนแล้ว บันดำเหลือแค่ยี่สิบครับ ไป ไม่ครับ ไปที่เปรูกดข้ามนะครับ ต่อครับต่อ ไม่ครับ ไปที่รัสเซียข้ามเลย โอเค เหลือร้อยเก้าสิบสองคนครับ ตำนานมาแล้ว เขาคือ เท้าขวา เขาคือใครครับ นากาตะ หรือเปล่า ใช่ครับ นากาตะ พ่วงด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โอเค งั้นไปต่อครับ ตัวเลขสามล้านของเราใกล้จะหายไปแล้ว มาที่พรีเมียร์ลีก ปุ๊บ โอ้โห วูฟครับ โอเค ดูครับ ไม่ครับ ไปที่รัสเซียอีกแล้วกดข้ามเลยครับ ไม่ครับ ไปที่อิตาลี ได้โทโมริมาครับ เหลืออยู่หนึ่งร้อยแปดสิบคนครับ ไปที่เยอรมัน ไม่ได้ครับ โอเคฮะ bye bye ตัวเลขสามล้านครับ ไม่ครับ มาที่ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูล เตียโก้ฮะ เฉียดแล้วฮะ บันดำเหลือสิบเจ็ดคนหนึ่งในนั้นคือเจดอนซานโช่ครับ ไม่ครับ มาที่พรีเมียร์ลีก นิกโป๊ป ไปต่อครับไปต่อ ไม่ครับ ไปที่สเปนกดข้ามนะครับ เหลือหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนครับ มา อิตาลี ข้ามเลยครับ ปึ๊บ มาที่สเปน ไม่มีอะไรโอ้โหและได้กรีนวูดมาเพิ่มด้วยครับ โอเค ไม่ครับ มาที่พรีเมียร์ลีก ลุ้นกัน โอ้โห กาเบรียลเจซุสครับ ต่อครับต่อ ตำนานมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ จะได้ใครครับ เท้าขวา ทรงอย่างนี้ เบคเคนบาวเออร์ ตัวซ้ำครับพ่วงมาโดยเวอร์จิลฟันไดครับ โอเค ไปต่อครับ ไปออกที่อิตาลี ก็อเล็กซานโดร โอเคครับไปต่อ ฟึบ ฝรั่งเศสกดข้ามเลยครับ ไปต่อให้ไปต่อ อิตาลีอีกแล้วครับ เปิดครับ อ่าไม่ครับ วนมาที่พรีเมียร์ลีก เอานักเตะที่ได้คือ ผิวสีครับเบอร์เจ็ด จากเชลซีครับ ก็ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการอยู่ดี ไปต่อฮะ ไม่ครับ ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบอร์ยี่สิบสามฮอยเบียก ไม่ใช่ อะไรนะ สตีเวนเบิร์กไวน์เออ มาเหลือร้อยสี่สิบเอ็ดคน ไปที่เนเธอร์แลนด์กดข้ามเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหลือตำนานกี่คนนะ โอ้หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบเหลือประมาณสิบคนครับตำนาน ส่วนพรีเมียร์ลีก บอลดำนะตอนนี้ ถ้าไปพรีเมียร์ลีก บอลดำที่จะต้องลุ้นก็คือมีซานโชกับแฮร์รี่เคนฮะ ไปครับ ฟึบ ไม่ครับ ไปที่อิตาลี โอเค ไปต่อครับ ไม่ครับ วนมาที่พรีเมียร์ลีก ฟึบ มาแล้วครับ ตัวที่รอคอยฮะ จาดอนซานโช เรียบร้อยครับ จบภารกิจครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะ พาไป อัปเกรด ซานโชนะ แป๊บหนึ่งผมขอเคลียร์ เอาซานโช ร่างเก่า มาอัพครับ ลืมต้องปลดล็อกซานโชตัวเก่าก่อน โอเคมา ในร่างเก่าของแจดอน ไปฮะ ไปไปเป็นตัวอัพเลยครับ ล็อกเอาไว้เลยฮะ ซานโช เลเวลในการอัพสามารถอัพได้ถึง สี่สิบเจ็ด นะ แต่ว่า ก็ มันดูว่าเลเวลจะตันเท่าไหร่ฮะ ปึ๊บ ตันอยู่ที่เก้าสิบห้าครับผม ก็โอเคนะได้ซานโชร่างใหม่มาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตัวซ้ำว่า มีใครซ้ำกันบ้างฮะ เทรนซ้ำกันสองคนฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากช่อง Bon ทรี ทู นายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ